สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้นะคะ การพูดคุยกันตอนนี้เนี่ยอยากชวนมานั่งลงสบายๆ แล้วลองถามคำถามง่าย ๆ กันดูค่ะว่า ความสุขคืออะไร แล้วเอ่อทำไมหลาย ๆ ครั้งเลยที่เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ค่อยมีความสุขเลย วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันค่ะ มองจากหลาย ๆ มุมเลย มันมีความรู้สึกหนึ่งที่หลายคนน่าจะคุ้นๆนะคะ คือแบบเหมือนเราก็มีหลายอย่างในชีวิตแล้วนะ หน้าที่การงานของนอกกายต่างๆ แต่ทำไมลึกๆข้างในมันยังรู้สึกโหวงๆนิดๆเหมือนขาดอะไรไปก็ไม่รู้ ทั้งที่เอาจริง ๆ ก็ไม่ได้มีเรื่องร้ายแรงอะไรทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ล่ะคะ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก ๆ ของความเป็นมนุษย์เลยนะครับ คือความสุขเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว เราเหมือนถูกเอ่อถูกผลักดันให้ตามหาสิ่งที่เรียกว่าความสุขกันตลอดเวลา แต่กลับไม่ค่อยมีใครบอกชัด ๆ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ พอเรามีของครบ มีสิ่งต่างๆ ตามที่สังคมบอกว่าดีแล้ว แต่ข้างในมันไม่เติมเต็ม มันก็ อืม เกิดขึ้นได้ครับ
อ๋อ แสดงว่าความสุขที่เราพูดถึงกันจริง ๆ แล้วมันมีความหมายได้หลากหลายมาก ๆ เลยสิคะ อาจจะเปลี่ยนไปตามมุมมองหรือเอ่อตามประสบการณ์ตามช่วงวัยด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ถ้ามองในมุมจิตวิทยาสมัยใหม่ก็มีแนวคิดที่น่าสนใจอันหนึ่งคือ PERMA Model เขาไม่ได้มองแค่ว่า เฮ้ย รู้สึกดีมีความสุขสนุกแป๊บ ๆ แล้วจบ แต่มันคือองค์รวมของการมีชีวิตที่ดีครับ ซึ่งประกอบด้วย ห้า อย่างหลักๆ เลย คือการมีอารมณ์เชิงบวกบ่อยๆ positive emotion เช่น รู้สึกดีใจ ขอบคุณ สนุก การได้มีส่วนร่วมหรือแบบจดจ่อกับอะไรมากๆ จนลืมเวลาไปเลย การมีความสัมพันธ์ที่ดี อันนี้สำคัญมาก การรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย คือทำอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเอง และสุดท้ายคือการรู้สึกว่าเราทำอะไรสำเร็จ หรือมีความสามารถนะครับ
โห ฟังดูมีหลายมิติมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่รู้สึกดีอย่างเดียว
ครับ แล้วถ้ามองย้อนไปอีกอย่างปรัชญากรีกโบราณ พวกยูไดโมเนียเนี่ยเขาจะเน้นไปที่การใช้ชีวิตที่ดี มีคุณธรรมพัฒนาตัวเองเต็มศักยภาพ มันคือการเดินทางของชีวิตที่ดี ไม่ใช่แค่ความสุขฉาบฉวย แต่ประเด็นคือพอมาถึงยุคปัจจุบันโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทเยอะมาก มันสร้างภาพจำของความสุขแบบหนึ่งขึ้นมา ที่ต้องดูดีตลอดเวลา ต้องมีไลฟ์สไตล์แบบนั้นแบบนี้
อืม ใช่เลยค่ะ
ซึ่งมันทำให้เกิดการเปรียบเทียบแล้วก็เอ่อรู้สึกแปลกแยก หรือรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอได้ง่ายมากครับ
จริงค่ะ พอเราเห็นภาพชีวิตคนอื่นที่ดู perfect ไปหมด ซึ่งบ่อยครั้งมันก็เป็นแค่ด้านเดียวที่เขาอยากให้เห็นนะนะ มันยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองได้ง่ายขึ้นไปอีก ทั้งที่แบบเอาจริงความสุขของแต่ละคนมันอาจจะเรียบง่ายมากๆก็ได้ แค่เราอาจจะยังไม่เข้าใจตัวเองพอหรือมัวแต่มองคนอื่น
ใช่ครับ และนั่นก็พาเรามาสู่คำถามสำคัญเลยว่า แล้วทำไมล่ะ ทำไมหลายคนถึงรู้สึกว่า หาความสุขไม่เจอสักที ทั้งๆที่ก็พยายามกันอยู่
นั่นสิคะ มันมีกับดักอะไรอยู่หรือเปล่า ที่ทำให้เราเหมือนวิ่งไล่ตามเท่าไหร่ก็ไม่ทันสักที
มีกลไกทางจิตวิทยาหลายอย่างเลยครับ ที่อธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนมาก อย่างแรกเลยที่เจอกันบ่อยๆ คือ ลู่วิ่งแห่งความสุข หรือ hedonic treadmill
ลู่วิ่งยังไงคะ
ก็เหมือนเราวิ่งบนลู่วิ่งนะครับ พอเราได้สิ่งที่อยากได้มา เช่น ได้เลื่อนตำแหน่ง ซื้อรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่ เราจะรู้สึกดีใจมีความสุขมาก แต่แค่พักเดียวจริง ๆ ครับ ไม่นานเราก็จะชิน ความรู้สึกตื่นเต้นนั้นมันจางไป แล้วเราก็ต้องเริ่มมองหาเป้าหมายใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ยากกว่าเดิม เพื่อจะรู้สึกดีแบบนั้นอีกครั้ง มันเหมือนวิ่งไปเรื่อยๆ ไม่ถึงเส้นชัยจริง ๆ สักที
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนความสุขมันอยู่แค่แป๊บเดียวจริง ๆ แล้วเราก็ชินชาไป
ครับผม ประกอบกับเรื่องที่ สอง คือการเปรียบเทียบทางสังคม social comparison
อืม
ยุคนี้ยิ่งหนักเลยครับ เพราะโซเชียลมันโชว์แต่ด้านดีๆ ชีวิตสวยๆ ของคนอื่นตลอดเวลา
ใช่ค่ะ เห็นด้วยเลย
มันกระตุ้นให้เรารู้สึกด้อยค่าได้ง่ายมากๆ ทั้งที่เรากำลังเอาเบื้องหลังทั้งหมดของเรา ไปเทียบกับแค่ฉากหน้าสวยๆ ของคนอื่นเท่านั้นเอง และอีกอย่างที่สำคัญคือความคาดหวัง expectation bias ที่อาจจะสูงเกินไป บางทีที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เรามีมันไม่ดีนะครับ แต่เพราะมันไม่เป็นไปตามภาพฝันที่เราวาดไว้เป๊ะๆ
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ ฟังดูเหมือนเรากำลังวิ่งตามภาพลวงตา หรือไม่ก็วิ่งเร็วเกินไปหรือเปล่าคะ จนแบบมองไม่เห็นความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันอาจจะอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วก็ได้
เป็นไปได้สูงมากครับ บางทีเราอาจจะต้องลองเปลี่ยนโฟกัสดู จากการพยายามไขว่คว้าสิ่งใหญ่ที่ยังมาไม่ถึง มาเป็นการรับรู้ถึงสิ่งดีๆ เล็ก ๆ ที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน
หมายถึงให้มองสิ่งรอบตัวมากขึ้น
ครับผม ความสุขอาจจะไม่ได้รออยู่แค่ที่เป้าหมายใหญ่ ๆ ปลายทาง แต่มันอาจจะซ่อนอยู่ในการเดินทาง ในเรื่องธรรมดาธรรมดาประจำวันนี่แหละ กลิ่นกาแฟหอมๆตอนเช้า เสียงหัวเราะของคนที่เรารัก บทสนทนาดีๆ กับเพื่อน การได้ทำงานที่เรารู้สึกว่ามันมีความหมาย
การอยู่กับปัจจุบัน
ใช่ครับ การฝึกอยู่กับปัจจุบัน หรือที่เรียกว่า mindfulness การหัดรับรู้สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นตรงหน้า โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินมัน มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากเลยนะ ที่จะช่วยให้เราสัมผัสความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ได้ง่ายขึ้น มีงานวิจัยระยะยาวชิ้นสำคัญมาก ๆ ของฮาร์วาร์ดนะครับ เขาติดตามคนกลุ่มใหญ่เป็นเวลา แปดสิบ กว่าปีเลย ข้อสรุปที่น่าสนใจที่สุดคือ ปัจจัยที่ทำนายความสุขและสุขภาพที่ดีในระยะยาวได้ดีที่สุด ไม่ใช่เงินทอง ชื่อเสียงหรือความสำเร็จนะครับ แต่คือคุณภาพของความสัมพันธ์ที่ดีที่เรามีกับคนรอบข้างต่างหาก
โอ้โห ความสัมพันธ์นี่เองสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม ความรู้สึกเชื่อมโยง การมีคนที่ไว้ใจพึ่งพาได้ การรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม
งั้นก็หมายความว่า แทนที่จะวิ่งตามหาสิ่งภายนอกไม่สิ้นสุด บางทีการหันกลับมาดูแลความสัมพันธ์ที่มีอยู่ การมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ รอบตัว และการค้นหาความหมายในสิ่งที่เราทำอาจจะเป็นกุญแจสำคัญกว่าหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ อาจจะต้องลองเปลี่ยนมุมมองจากการแสวงหาอย่างเดียว มาเป็นการเปิดรับ และชื่นชมยินดีกับสิ่งดีๆ ที่ปรากฏขึ้นในแต่ละวัน แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆก็ตาม ลองถามตัวเองง่ายๆบ่อยๆก็ได้ครับว่า เอ๊ะ ในตอนนี้มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นบ้างนะ แค่การตระหนักรู้ถึงสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ มันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการรู้สึกเติมเต็มจากข้างในได้จริง ๆ ครับ
เป็นมุมมองที่ชวนให้หยุดคิดตามจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะคะว่า บางทีการที่เราแค่ยิ้มให้กับตัวเองอย่างจริงใจสักครั้ง แค่นั้นมันอาจจะเพียงพอแล้วหรือยังสำหรับสิ่งที่เราเรียกว่าความสุขนะคะ ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะคะ ดูแลใจตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ